ไปกันต่อที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ งานประเพณีสืบสานตำนานกวนข้าวทิพย์ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีกวนข้าวทิพย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณศาลาวัดพนมศิรารามค่ะตำบลนาบูอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นายสมชัยบูรณะนายอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นประธานเปิดงานประเพณีสืบสานตำนานการกวนข้าวทิพย์ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีกวนข้าวทิพย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
สำหรับประเพณีกวนข้าวทิพย์ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งในสมัยพุทธกาลนะครับนางสุชาดาได้ปรุงข้าวมัทุปายาตถวายพระพุทธองค์ก่อนจะตรัสรู้เป็นสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงถือว่าข้าวมัทุปายาตที่ปรุงสำเร็จแล้วนั้นเป็นข้าวทิพย์มีอานิสงส์ตามความเชื่อในพระพุทธศาสนาการกวนข้าวทิพย์เป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนนิยมทำในช่วงเทศกาลออกพรรษาถวายแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นการสักการะบูชาเป็นการแสดงออกถึงแรงศรัทธาและความสามัคคีของคนในชุมชนและผู้ที่รับประทานข้าวทิพย์ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพราะเป็นข้าวที่มีส่วนผสมของธัญพืชและเครื่องปรุงหนึ่งร้อยแปดชนิด
ดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการสืบทอดงานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นจึงจัดงานประเพณีสืบสานตำนานการกวนข้าวทิพย์ขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่นได้เรียนรู้ถึงความสำคัญรู้จักวิถีชีวิตรู้ถึงคุณค่าของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและความเป็นมาวัฒนธรรมประเพณีอันจะสร้างความภูมิใจและจิตสำนึกในการรักษาวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นสืบไปค่ะ